กำลังแพร่ภาพสดตัวนั้น
โอ้เบิ่งเอาเด้อครับอืม
นั่นเด้ โอ้ยมากครับ
โคนปวกมหัศจรรย์เนาะครับเนาะ
จอมปลวก
อืมจอมปลวกมหัศจรรย์ เห็นแล้วก็เลย
วันนี้ เลขก็มีตัวนี้
เออประทาเพิ่นให้โชค ให้โชค
ผมเห็นอยู่นี่
ให้หมานเนาะครับเนาะ เออประทาเพิ่นให้โชคให้หมานก็เลย
ผมเห็นสี่สองหนึ่งนี่
เออ ขอเพิ่น
ผมเห็นอยู่นี่สี่สองหนึ่งนี่น่ะนวล
นะครับเนาะ อืม
นั่นนั่นนั่นเห็น
ไปน้ำเด้อเมื่อนี่ฮานอยพร้อมพุ่นละ เออฮานอยพร้อม
มาแล้วแล้วครับเจ็ดเก้ามาอีกแล้ว
ลาวพร้อมอ้าว
เจ็ดเก้ามาอีกนี่ล่ะ
อาจารย์นี่รุดว่าอีหยังเนาะบาด
ผมเห็นสี่สองหนึ่งเด้ออยู่อยู่อยู่ปวกกันนะ
เออ อาจารย์นี่รุดเห็นและเด้อ เออ เลขอาจารย์นี่รุดเข่าเด้อครับเมื่อคืนนี่ครับ
เจ็ดเก้าบน
หกเกตบ่
เจ็ดเจ็ดเก้านะผม ก็เป็นเลขลั่นเลขรัฐนะนะรัฐบาลหกเจ็ดเจ็ดหกนะ
เออเลขอาจารย์นี่รุดเพิ่นเข่าเด้อเมื่อคืนนี่เด้อ
มาเด้อมื้อนี้
เออ ว่าใดโศกหมานวะเนาะเลขรถเล่าวสตาร์เนาะส่งข่าวเด้อเมื่อคืนเขาสัก อ้าว
อันนี้ แต่ว่าผมเห็นอยู่จอมปลวกนี่สี่สองหนึ่ง
ครับมาเบิ่งเอาเด้อครับ เบิ่งให้ ขอโชคขอหมานน้ำกันเนาะครับเนาะ เออขอโชคขอหมานให้พี่ให้น้องเฮา เออ โอ้บาดแห้งออกเสียงงามครับ เบิ่งเด้อครับ โคนปวกมหัศจรรย์ครับ นี่แหละครับมาอีกแล้วครับภาพครับเออภาพโพนปวกมหัศจรรย์นะครับเนาะเอาไปเบิ่งใกล้ๆกันนะครับเนาะดูนะครับเด้อ อาจจะเห็นตัวดีๆอยู่โพนปวกนี่ก็ได้ครับเบิ่งเอาเด้อ อืมนั่นอาจารย์นี่รู้เห็นแล้วว่านี่ เออ อ้าวอีหยังมาเล่นขาบาดนี่ เบิ่งให้แน่โอ้
ไป นางงามตัวนั้น
งามมาเล่นขา เบิ่งเด้อครับเบิ่งเอาคาโคนปวก
จะเข้าจะเข้ากล้องผมว่า
อืม บาดนี้เบิ่งทั้งถูกบ่ครับลงมาแล้วครับเกตเก้าครับอืม เดี๋ยวสิลงดิโฟสแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ให้ อืมเด้อครับเด้อ อ๋อน้ำ พ่นปวกมหัศจรรย์นะครับเนาะ คล้ายหัวพญานาคนะครับเนาะ เบิ่งเอาเด้อฟังทั้งนั้นอาจสิมีหูนะครับเนาะ ฟังทั้งนั้นอ่ามีสัตว์ เออเด้อ เออ วัดสาเบิ่งเอาครับธูปเฮาวัดสาเบิ่งเอาครับ โคนปลวกมหัศจรรย์นะครับเนาะกับธูปเฮาขอน้ำ เบิ่งเด้อครับ จอมปลวกมหัศจรรย์นะครับเนาะ เออโดดเดี๋ยวเดี๋ยวนึงโดนที่ดีน่าเดี๋ยวนึงเบิ่งเอาเด้อครับ อันนี้ก็มีครับขอได้ขอโชคน้ำเบิ่งครับได้เจ็ดเก้าห้า ลาวสตาร์ฮานอยวัดรวมลาวสามัคคีมือแรกเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเออเบิ่งเอามือแรกครับ
บัดนี้จุดธูปบัดนี้อาจารย์จังได
จุดธูปข้างไปจุดธูปแล้ว
โอ้ได้ต้นปูย่า
เออวันนี้เด้อวันนี้ขอสุขมาแล้วเนาะ เออถ้าสุขมาเรียนในศาสตร์มันว่าเนาะ
ได้
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เออ
เจ็ดห้าเก้าเลขธูป
เจ็ดห้าเก้าเลขธูป
จากจอมปลวก
โอ้ยนะนะ
จ้า
นี่
ตอนนี้
ตอนนี้